อืมไอโปรไฟล์ไอคอนส้นตีนนี่อีกแล้วนะ อืม ฟุตโรด้าพ่อมึงดิ ฟุตโรด้ามึงไปเล่นสกายริมไหนเหี้ย sniper แอล เอ็ม จี พ่อมึงเนี่ย <laughs> มึงเกรียนเด่นเด่นสนุกดีเนาะเออเนาะ ไปเล่นบ้างกูก็ไม่น่าแปลกนะสะใจดีนะไอ้เหี้ยเป็นมึงปีมึงกูไปเปรียบเทียบไปอยู่มึงนะฮะ โอ้ร้อนชิบหาย ไม่ส่วนตัวนะสักอย่างเลย โอ้โหไม่รอดเลย เป็นตัว support กันไม่ได้นะ support บินอยู่แล้วลุ่งไหมวะเนี่ย หนัก หนักเกมเก่าเกม
Capture objective Charlie.
ตายไหมไอ้เหี้ย วิจารณ์แม่งแล้วแม่งกระแสดราม่านานแม่งพอให้คิดเนี่ย บี เอฟ เนี่ย Origin เนี่ย อยู่นั่นก็ไม่รอดใช่ไหมเนี่ย มาร์คแมนเนาะ พูดมันเนี่ยตายไหมกูตายไหมกู ออกหาเมมนะให้กูรอดนะ
Return to the combat area.
เฮ้ย กูสอยได้กูเป็นบุญหัวมากเลยฮะเนี่ยโอ้ผมสอยได้เป็นบุญหัวเยอะอือหือไม่ทัน เยี่ยออกคณะเขียนแล้วตายอยู่ดี
We are being pushed back.
ดูไอคอนยิ้มมึงมึงกูยิ้มไม่ยิ้มตาม <laughs> เราคาญนะแม่งมา ยิ้มยิ้มหล่อนะเฮียมีหน้าเสริมยังไง โอ้โห อีนี่ก็เหมือนกันไอสัตว์ มันสู้กันไหมเนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะโอ้โห หนีห้องอื่นมาโดนแบนหรือเปล่าวะน่ะแม่งมาเล่นป่วนแม่งเปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟสร้างกันเองมั้งน่ะ ไม่พร้อมเลยฮะว่าจะส่วน
Capture objective butter.
ตัวสักอย่างเว้ย อาจได้เสริมก็ร้อนมากอ่ะเออ ไม่มีอารมณ์อาจเท่าไหร่เล่นส่วนตัวก็พอยิงได้ถูไถ อาจไปแม่งก็ แม่งถ้าไม่รีวิวปืนแม่งก็แล้วแต่เออ ก็ได้เยอะนะแม่งเล่น เล่นถูๆไถๆแม่งสักอย่างมั้ง โวยวายเหี้ยเลยนะ เนี่ยบรรยากาศแม่งไม่พร้อมให้เลยมันเป็นแบบเนี้ย แต่ละวันนะเออ เอามาตาให้กูไหมเนี่ยไหนมันอยู่ช่วงเนี้ย เล็งทันไหมวะเนี่ย ลิงโดนตัวแม่ง สวยเ ทพเจ้ากวนตีนไอ้เหี้ยโอ้ไม่ทันเว้ย
We are being pushed back.
เขาหนีกันหมดละไอ้เหี้ย อำนาจในเกม <laughs> ไอ้เหี้ยสูงส่งคือแฮกไอ้เหี้ย แม่งสูงจริงอะไปอยู่สูงเลยสัตว์ โอ้โห โอเคเกมเด ไปฝั่งนั้นไม่ได้ย้ายย้ายจุด ย้ายจุดก็ไม่ไม่พอยิงน่ะมาป่วนแม่งสนุกดีนะไอ้เหี้ย
Capture objective apples.
รอนานเนี่ย report สักอย่างเนี่ย report profile แม่งตั้งยี่สิบสามแม่ง โชว์แบบอันนี้ได้ไหมเนี่ย ไปอาบน้ำแม่งมาเล่น จี ที เอ นะเพราะว่าไม่หนี โอ้โห ใจมึงยึดอีเหี้ยมึงมึงไปยึดฐาน คิว easy เออยึดใช่ไหม เออโอเคยึดได้แล้ว
We are being pushed back. Defend the objectives.
ร้อนต่อกูอัดอยู่ไหมเนี่ยยาวเปิดเลยเนี่ย เอามาฐานเอใหญ่เร็ว ดีพอเจอมันส่วนตัวแล้วไอ้หน้าส้นตีนเนี่ย โห หน้ายิ้มแมนเนี่ย
The enemy has armed objective butter.
เทพเจ้าอยู่ใน ไข่มุกแม่งมี
The enemy has armed objective apples.
ม้าแล้วก็มีอะไรเหมือนลูกไข่มุกไข่มุกมักหมักกุ๊กยังไงเนี่ยเออ คู่คู่คู่ สแปมไมค์เหมือนภาคห้าก็อันไม่ค่อยติดเลย Now now you got it now.
We have lost objective butter.
เออ มึงได้ยิงคนเดียวอะข้ากูย้ายฝั่งแล้วนะเนี่ยฮัลโหล เอาไปแจ้งออริจินแม่งจะช่วยกูไหมไหนเหี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีนะโปรไฟล์มึงหายเฮ้ย มึงออกแล้วกูหามึงไม่เจอเลยแต่ทึกแต่ภาพวิดีโอมัน report ไม่ได้เลย ซื้อปืนแลกปืนพอประมาณนิดเดียวนะเล่นแปลกใหม่สักอย่าง โอ้อีกสิบอีกสิบแอ็กเซลก็นานนะปืน ปืนท่อไออันหลอดหลอดน้ำกันร้อนปืนปืนกลเนี่ย ร้อนที่ผายสต็อกเกอร์แม่งก็อัดต่อไปงั้นไหม ฮึกเหิมแม่งอันมีอะไรลบๆแม่ง กดดันแม่งสักอย่างแต่ละวันนะเออ แล้วแต่บางวันเนี่ยอยากทำเองแล้วแล้วแต่อารมณ์เองเนี่ยไหม แอล เอ็ม จี พิวพิวพิว easy Origin <laughs> เกม fucking เกม โอ้ โอ้โห โอเค แสดงอารมณ์แม่งก็เหมือนคลิปทั่วๆไปแหละแม่งเจอพวกเจอพวกมึงก็ต้องอันเก็บอารมณ์หน่อยมั้ง อยู่บ้านแม่งก็กดดันแม่งไปเกี่ยวข้องก็ไม่ใช่เลยเว้ยอย่าเป็นเหมือนอดีตแม่งเจอส่วนตัวแล้วแม่งไประบายกับผิดคนผิดหน้าแม่งแปลกหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยเออนะ รุ่งดีเฮีย ฮะเออ อยู่ไหมอ่ะอยู่ไหม อ้าวมาอยู่ฝั่งนี้อีกมึงใช่ไหมเนี่ย มึงให้สวนเป็นแฟร์แฟร์หน่อยก็ไม่ได้ไงอ่ะโอ้โห มันอัดเกมพีแล้วหน่อยมั้ย พอเงียบสงบไหมครับคือคือ ถ้าเป็นอารมณ์ส่วนตัวเหมือนอยู่บ้านแล้วมันจะหงุดหงิดมันไม่มาพูดแอค อัดวิดีโอมาพูดในวาจาวิดีโอมันก็ไม่อัน ไม่น่าดีเท่าไหร่นะเออมันหงุดหงิดแล้วเอาแม่งมาแยกรวมกันน่ะ ร่วงไหมนะนัดเดียวร่วงไหม ไม่มีสปอนเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยมันมาอยู่ วับวับเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆเลยนะไปอยู่ด้วยกันน่ะ เวฟไปได้ยังไงมัน
We have taken objective Duff.
อยู่สู่ฝั่งแล้วแม่งได้ปลอดภัยเหี้ย ระเบิดหน้าผาใช่ไหมเนี่ยเหี้ย ตกให้แม่งตกตายเลยเนี่ยเอาไหม อืม โอ้ยมันไม่เหมือนภาคไม่ไม่เหมือนภาคสามเว้ยผมไม่เคยแตกสักทีแต่มันน่าจะบางจุดมันจะแตกเยอะหน่อยเล่นส่วนตัวมันก็แตกเพราะไอ้คิดไว้เนี่ย โอ้โห อย่าไปเพียงกับแพ็คเลยไอ้เหี้ย ออกเถอะ
Capture objective Charlie.
เพเกม now man go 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 ปิงแม่ง welcome มากอะ welcome แต่แม่งไม่รุ่งว่ะ ปิงงั้นเนี่ย ไปไปสวนหัวฮะร้อนที่ไพ ไปอาบน้ำทำอะไรส่วนตัวก่อนนะโอ้โห ทำคุณแทนก็เจอแต่ใหม่เนี่ย เออเหมือนมีเหมือนได้คอนเทนต์มั้งไอ้เหี้ย มาบ่นลอยๆแล้วก็ซัดเออมันไม่ได้ live stream จ๋ามันอัดวิดีโอแล้วมันก็ ทำอะไรแปลกใหม่แม่งก็เปลี่ยนไปใหม่แล้วไอ้เหี้ย